ตอนนี้ก็เราจะอธิษฐานเผื่อเด็กๆไปคือว่าทุกวันแล้วบุพุ่มผู้ควาสิพาหัวก็เด็ดไปคือแล้วแม่เด็ก เด็กๆทุกๆคนนะคะอยู่ด้านหน้าอยู่ดีๆค่ะ ไปคือว่าทุกวันแล้วพุ่มผู้ควาสิพาหัวเนาะ
เราอธิษฐานเผื่อเด็กๆนะคะนี่คือผู้รับใช้พระเจ้านะคะมิชชันนารีนักธุรกิจใหญ่เพื่อพันธกิจนะคะนักเทศนานักประกาศนะคะผู้ที่ทำการของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ผู้สร้างคริสตจักรด้วย นะคะอยู่ท่ามกลางเราแล้วนะคะ มาเด็กๆมานะคะเราอธิษฐานเอาเราเหยียดมือออกมายื่นมือให้เด็กๆหลับตาลูกเด็กๆหลับตาทุกคนแล้วก็เอามือเข้ามา เอามือประสานมือตรงนี้ลูกเอาขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ลูกแล้วหลับตานะก็อย่าไปชนเพื่อนศอกซ้ายศอกขวาอย่าไปชนคนอื่นแล้วเราอยากคนอื่นจะมาชนเราด้วยนะคะหลับตาทุกคนหลับตานะเราจะเห็
พี่แม่อยู่นิ่งๆค่ะ
นพระเจ้าไหมลูกนะคะพระเยซูยิ้มให้เรา
หลับตาทุกคนนะคะ
เด็กๆนี้น่ารักทุกคนนะคะเป็นแก้วตาดวงใจเป็นของขวัญสำหรับครอบครัวพ่อแม่แล้วก็เป็นของขวัญสำหรับคริสตจักรของเราด้วยเราเป่าประกาศความเชื่อมาท่ามกลางพวกเขานะคะพระเจ้าพระบิดาลูกขอเป่าประกาศความเชื่อในนามของพระเยซูคริสต์เด็กๆเหล่านี้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเขาเป็นชนรุ่นใหม่เขาเป็นกองทัพของพระคริสต์ที่มีพลังอย่างมหาศาลพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่จะขับเคลื่อนอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าประทานสติปัญญาในความรู้เรื่องราวของพระเจ้าหัวใจจิตวิญญาณเขาจะยำเกรงพระเจ้าสูงสุดเพราะพรบนโลกนี้พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าต่างๆนานาล้วนที่จะพระเจ้าจะจัดเตรียมให้กับเขาพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเขาจะไม่ขัดสนและไม่ขาดสิ่งใดในความจำเป็นในการใช้ชีวิตเพื่อการของพระเจ้าเพื่อชีวิตของเขาจะพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าจะมีสันติสุขพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าและชีวิตของเขาจะเป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระนามของพระเจ้าด้วยพระเจ้าดูแลปกป้องเขาจากสิ่งที่ชั่วร้ายใดๆสิ้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าสิ่งใดที่เป็นที่ความมืดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่จะทำลายชีวิตจิตวิญญาณของเขาอนาคตที่เขาจะมีต่อพระพักตร์พระองค์เจ้าข้าของพระเจ้าที่พระองค์จะทอแสงมาถึงเขานั้นพระเจ้าข้าเราขอสั่งปิดกั้นพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าอำนาจมืดนั้นทุกชนิดทุกทางพระเจ้าข้าพระเจ้าที่ไม่สามารถที่จะแตะต้องชีวิตของพวกเขาได้เขาจะเดินทางไปไหนพระเจ้าข้าใกล้ไกลพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเขาจะเป็นที่ชื่นชอบพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าในสายตาของมนุษย์ในสังคมมนุษย์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าไม่ว่าสังคมโรงเรียนสังคมที่ทำงานสังคมครอบครัวปู่ย่าตายายพระเจ้าข้าเขาจะเป็นที่รักใคร่และเป็นที่โปรดปรานสำหรับหัวใจของมนุษย์ทุกคนและเขาจะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าในทุกเรื่องที่เขาได้ทำต่อพระพักตร์ของพระเจ้าขอพระเจ้าสอนเขาพระเจ้าข้าใน ความเป็นเด็กของเขาในอายุของเขาในวันคืนของเขาด้วยพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าและบัดนี้พระองค์เจ้าข้าเขาอยู่ท่ามกลางเราผู้เชื่อที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเป็นพ่อแม่พระองค์เจ้าข้าแล้วเป็น ผู้ที่ดูแลที่พระองค์ทรงมอบหมายให้พวกเราดูแลจิตวิญญาณและเขาจะเป็นลูกหลานของเราทุกคนเราจะช่วยอบรมพระเจ้าข้าพระเจ้าเข้าในทางธรรมพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าเพื่อเขาจะไม่พลาดจากทางเดินทางที่เขาควรจะเดินด้วยเราจึงอธิษฐานพระเจ้าข้าขอพรมาอย่างพวกเขาทุกคนไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน